ที่เรื่องของโผตำรวจนะครับ วันนี้ประชุมกตล.ใช้เวลา 4 ชั่วโมงกว่านะครับเคาะแล้ว 11 ตำแหน่งที่มีการปรับเปลี่ยน แล้วก็มีการคงตำแหน่งเดิมไว้นะครับก็เป็นตำแหน่งระดับทางรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปจนถึงระดับผู้บัญชาการนะครับ
ค่ะ
โดยครั้งนี้เนี่ยการโยกย้ายการสลับปรับเปลี่ยนนะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่มีการใช้พรบตำรวจแห่งชาติปี 2565 นะครับ เดี๋ยวไปดูเรื่องของการประชุมนะครับ วันนี้การประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ หรือว่ากตร.ครั้งที่ 10 ปี 2567 นะครับ ก็วันนี้ท่านนายกแพทองธารชินวัตรนะครับ ก็เป็นประธานการประชุม วาระสำคัญน่าจะมีเรื่องเดียวนะครับ ก็คือการคัดเลือกแต่งตั้งข้าราชการตำรวจ วาระประจำปี 2567 ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แล้วก็ระดับผู้บัญชาการนะครับ ถือว่าเป็นการใช้พรบตำรวจแห่งชาติเป็นครั้งแรกเลยนะครับ โดยท่านนายกนะครับก็กล่าวในกับที่ประชุมนะครับ โดยท่านนายกบอกว่าการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ระดับผู้บัญชาการขึ้นไปจำเป็นต้องได้บุคลากรที่สามารถบริหารจัดการให้ตำรวจในรับผิดชอบ ตอบสนองต่อการให้บริการประชาชน และรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และคำนึงถึงประโยชน์ของราชการเป็นสำคัญ โดยก่อนการประชุมกตล.นะครับ ทางท่านผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรก็นำรายชื่อที่ผ่านคณะกรรมการพิจารณารายชื่อตำรวจที่มีการประชุมกันไปก่อนหน้านี้คือวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหารือกับท่านนายกนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าทางกตล.เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนกฎเกณฑ์การแต่งตั้งโยกย้ายตำแหน่งผู้บัญชาการให้ผู้ครองตำแหน่ง 2 ปีขึ้นไปเป็นผู้บัญชาการ ปรับมาเป็นผู้ครองตำแหน่ง 3 ปีแทน
ใช่ค่ะ ซึ่งสำหรับตำแหน่งว่างระดับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โอ้โห
4 ตำแหน่งเนี่ย
อันนี้ครบเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ใครบ้าง
มีการพิจารณาเรียงตามลำดับอาวุโสนะคะ ก็คือจากผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขึ้นเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ มีพลตำรวจโทประจวบวงสุข พลตำรวจโทนิรันดรเหลื่อมศรี พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึง และพลตำรวจโททัชชัยปิตานีขออภัยค่ะ ปิตานีละบุตรค่ะ
โอ้โห คุณนึกภาพดิ หลังจากที่ ท่านกิตรัตน์เกษียณไปอ่ะ คนที่จะเป็นแคนดิเดตเนี่ยรอบนี้4 คนนี้เลย
ใช่ค่ะ ตามโผอันนี้เลย
โอ้โห
นะ
อ่ะเดี๋ยวไปต่อกันที่ตำแหน่งอื่นๆนะครับ เพราะว่ามีการแต่งตั้ง
ค่ะ
41 คนด้วยกัน ก็ระดับผู้บัญชาการนะครับ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างตำแหน่งสำคัญนะครับ อย่างเช่นพลตำรวจตรี อาทิชาเปาอิน จากรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7 นะครับ เลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ส่วนพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์นะครับจากพิสูจน์หลักฐานนะครับโยกมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์พลตำรวจตรีพานุมาตรบุญยลักษณ์รองผู้บัญชาการสตมนะครับเลื่อนเป็นผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าสตมนะครับ
หรือว่ายกตัวอย่างนะคะมีพลตำรวจโทนิธิธรจินตกานนท์ค่ะก็โยกมาเป็นผู้บัญชาการกองบัญชาการศึกษาตำรวจมีพลตำรวจโทอุดรยอมเจริญค่ะผู้บัญชาการประจำสำนักงานผบ.ตร.นะคะก็โยกมาเป็นผู้บัญชาการ ตำรวจสันติบาล
ครับ
ยังมีอีกค่ะคุณผู้ชมมีพลตำรวจโทเสนิตสำราญสำรวจกิจค่ะผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจอยู่ที่เดิมนะคะพลตำรวจโทศักดิ์ศิราเผือกอ่ำค่ะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวอยู่ที่เดิมค่ะแล้วก็อีกท่านหนึ่งที่จะยกตัวอย่างนะคะก็คือพลตำรวจโทอาชยนไกรทองผู้บัญชาการประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะก็โยกมาอยู่ที่เป็นผู้บัญชาการสำนักงานกำลังพลสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ
ครับความจริงเนี่ยมีอีกหนึ่งท่านนะครับซึ่งเป็นหนึ่งท่านที่วันนี้ถ้าเกิดว่าดูในตามสื่อออนไลน์นะครับจะโจหัวเหมือนกันเลยบอกว่าคือม้ามืดคือทางพลตำรวจโทสยามบุญสมจากจเรตำรวจนะครับขึ้นมาเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลคือโจหัวของสื่อเนี่ย headline เนี่ยขึ้นเขียนว่าผงาดเลยนะ
ค่ะ ใช่เพราะว่าเป็นม้ามืดจริงๆ
คือก่อนหน้านี้ตามข่าวก็ไม่มีชื่อว่าจะนั่งเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลแต่ว่าสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
กลับมีชื่อนะครับ ส่วนทางด้านของหลักเกณฑ์หลักการต่างๆนะครับก็ทางด้านพลตำรวจโท อนุชารามยนันท์เลขานุการกตลนะครับก็อธิบายไว้แบบนี้นะครับท่านอนุชาเนี่ยบอกว่าวันนี้ที่ประชุมมีการพิจารณาในตำรวจระดับรองผบ.ตร.ไปถึงผู้บัญชาการทั้งหมด 41 ตำแหน่งใช้เวลานานถึง 4 ชั่วโมงนะครับโดยยืนยันว่ากระบวนการการพิจารณาเป็นไปตามข้อกฎหมายข้อระเบียบและวิธีปฏิบัติที่ยึดระดับอาวุโสความรู้ความสามารถมาประกอบกันนะครับ โดยที่ประชุมมีการหยิบยกรายชื่อตัวบุคคลทุกตำแหน่งมาพิจารณาเชื่อได้ว่าแต่ละตำแหน่งมีความเหมาะสม ส่วนอีกหนึ่งประเด็นนะครับเรื่องของการครองตำแหน่งอายุราชการที่นำมาประกอบพิจารณาเลื่อนตำแหน่งนั้นเนี่ยทางท่านอนุชาเนี่ยท่านก็ยอมรับนะครับว่าที่ประชุมนำรูปแบบนี้มาพิจารณาจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นการตัดสิทธิ์ผู้ที่มีอายุราชการเพียงแค่2 3 แล้วก็4 ปีแต่เป็นการพิจารณาทุกรายทุกตำแหน่งเป็นไปด้วยความเหมาะสมนะครับแล้วก็ยืนยันอีกหนึ่งเรื่องซึ่งทุกครั้งเนี่ยเวลามีการแต่งตั้งผู้บัญชาการหรือว่ารองผู้บัญชาการหรือว่าทางผู้ช่วยเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งประเด็นที่คนพูดถึงอยู่เยอะก็คือ ส่วนใหญ่ ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะคนที่นักเรียนนายร้อยตำรวจคนเดียวกับผบ.ตร.เนี่ยจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษไหมก็ทางท่านอนุชาบอกว่าไม่ใช่ทุกอย่างเนี่ยเลือกด้วยความเหมาะสมนะครับ
การประชุมอันนี้เพื่อพิจารณาตัวบุคลากรระดับผู้บริหารที่จะไปทำหน้าที่ในการบริหารจัดการ หน่วยงานในรับผิดชอบนะครับซึ่งมันส่งผลสะท้อนกับการให้บริการประชาชนกับการรักษาความสงบเรียบร้อยเพราะฉะนั้นก็ขอให้กตล.เนี่ยได้พิจารณาอย่างรอบคอบแล้วก็อภิปรายกันได้อย่างเต็มที่ก็นำมาสู่การ อภิปรายใช้เวลาในการพิจารณานานนะครับแล้วก็ ส่วนการทิ้งท้ายก็เมื่อที่ประชุมได้ดำเนินการตามกรอบแล้วท่านก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรแล้วก็ขอบคุณที่ประชุมก็ปิดประชุมครับ การฟ้องร้องเป็นสิทธิ์ครับเราไม่สามารถที่จะห้ามบุคลากรที่ได้รับ ผลกระทบให้ฟ้องร้องหรือไม่ฟ้องร้องได้แต่ว่าคิดว่าในทุกประเด็นมีคำตอบได้หมดครับเนื่องจากเป็นการพิจารณาที่มีความรอบคอบครับ